สวัสดีค่ะนางไหมไพ่ยิปซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่าความชัดเจนภายในใจของเขา ที่มีต่อคุณ มีอะไรบ้างคะ ความชัดเจนภายในใจของเขาที่มีต่อคุณมีอะไรบ้าง สี่เหรียญสิบเหรียญ เก้าเหรียญ ในถ้วย ว้าวหนึ่งถ้วย ความชัดเจนภายในใจของเขาที่มีต่อคุณคือความรัก แต่เก็บเงียบไว้ในใจ ชัดเจน แค่ภายในใจ ชัดเจนอยู่ในใจค่ะ ความรักค่ะเขารักคุณคุณเป็นคนที่เขารักและก็รักมากรักมากที่สุดอยากที่จะ เข้าหาอยากที่จะจีบอยากที่จะเป็นแฟนอยากที่จะเป็นคนรักอยากจะเป็นคู่ครองอยากที่จะเป็นคนในครอบครัวนะคะ ความชัดเจนภายในใจของเขาก็คือเขารักคุณนั่นเอง ว้าว The Sun มีความสุขมากๆที่ได้รักคุณว้าวสองถ้วย ความชัดเจนภายในใจของเขาคุณคือคู่ของเขาและเขารักคุณและเขามีความสุขมีความสุขมากๆเป็นคู่รักจากอดีตชาติตามมาพบมาเจอกันและได้รักกัน ส่องคุณดูคุณศึกษาคุณอยู่เพื่อที่จะเข้าหาคุณ ความชัดเจนภายในใจของเขาคือเขารักคุณมากๆแต่จะเลือกจะเก็บไว้ในใจยังไม่ action ยังไม่บอกความรู้สึกยังไม่พัฒนาความสัมพันธ์ แต่ความชัดเจนภายในใจของเขาก็คือคุณเท่านั้นที่เขารักและเป็นคู่กัน และมีความเชื่อ ว่าคุณคือคู่ของเขาค่ะนะคะเขารักคุณมากๆและตอนนี้ไม่ action แล้วเขาจะ action ไหมแนวโน้มความสัมพันธ์เขาจะ action กับคุณไหมคะว่าเขารักคุณมากๆ The Chariot ออกมาเขาจะ action กับคุณสองไม้เขารอเวลา รอโอกาสรอความเหมาะสมสามไม้มีการรอคอย <coughs> รอคอยความเป็นอิสระเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่เป็นอิสระนะที่จะ action กับคุณ หนึ่งงานยุ่งเนี่ยงานยุ่ง <laughs> งานยุ่งนะ <laughs> หนึ่งงานยุ่งสอง อ่าไกลกันสาม ยังไม่พร้อมใน หลายๆอย่างสี่ยังไม่เป็นอิสระนะคะก็เอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะอ่าว่าสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าถามว่าเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะแต่ก็ต้องรอเขาก่อนนะคะรอรอรอนะแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรล่ะถ้าเรารอเนี่ย ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรล่ะนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ Unquited Love เหมือนกับว่า เหมือนกับว่า อืม เขายังรอ ดูคุณก่อน เขายังไม่รู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขากันแน่ เขายังไม่รู้ว่าความชัดเจนภายในใจคุณคือเขาหรือเปล่า มีการรอคอย อยู่ดูคุณอยู่ก่อนนะคะ Like your friend help you แต่ว่าเขาอะจะให้เพื่อนช่วย อย่างเช่นเข้ามาส่องคุณ เอาเอ่อบัญชีของเพื่อนเข้ามาส่องดูคุณก่อน ว่าคุณมีทีท่าว่าอย่างไรนะคะ Finance and Careers นะคะ เขามีความมั่นคงกับคุณนะ เขามีความมั่นคงกับคุณ แต่ว่าเขาไม่มั่นใจว่าคุณมีความมั่นคงกับเขาหรือเปล่านะ ตอนนี้คือยังไม่มั่นใจ แต่ถามว่า ว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร Codependency Codependency ความสัมพันธ์ก็คืออยู่ห่างไกลกันค่ะ ถ้าคุณพบเจอกันทุกวัน ก็คือสถานการณ์ก็ยังต้องสร้างระยะห่างอยู่นั่นเอง แต่ตัดกันไม่ได้ขายกันไม่ขาดนะจ๊ะ คิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา This could be the one และคุณกับเขามีความรู้สึกเหมือนกันเลยค่ะ คุณก็รักเขาเพียงแค่คน คุณคุณก็รักเขาเพียงแค่เขาเพียงคนเดียว เขาก็รักคุณแค่คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนใจ ไม่มีการปันใจไปให้คนอื่นเลย แต่แค่ยังไม่พร้อมเท่านั้นเอง ก็ศึกษาดูใจกันไปก่อนนั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ